สวยมาก
ว้าว
It's okay. Nice.
So beautiful.
สวยมากเลย
Which one do you think?
Still a beautiful gown.
Wow. Wow.
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้นำมากับพี่บีแล้วก็อัน นำมาพี่กับพี่บีแล้วก็มากับอันเพื่อนๆเด้อจ้ะสิมาหยังวะตินำสิมาเบิ่งชุดแต่งงานเด้อจ้ะชุดเจ้าสาวเนาะ อันแต่ว่ามันมีอยู่หลายหม่องนะ ก็หม่องที่ดีที่สุดก็นอตติงแฮมจะได้มีเพื่อนมาซอยเลือกซอยหยังนำเดี๋ยวน้ำก็สิเว้าให้ฟังว่าเรื่องเป็นมาจั่งใดอหยังประมาณนี้เนาะเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานแต่ว่าตอนนี้สิพาไปเบิ่งชุดเจ้าสาวกันก่อนนะจ๊ะน้ำก็ screenshot ไว้แล้วล่ะ 4-5 ชุด <laughs> ประมาณ4-5ชุดแต่น้ำบ่รู้ว่าสิได้ชุดใดก็ไปเบิ่งนำกันเลยจ้าพี่น้อง
ขาวแม่คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่บีค่ะ
ไปดูชุดกัน <gasps> ตื่นเต้นมาก ทำไมไม่มีคนอยู่ โอ้ยบ่เปิดประตูให้ตากล้อง <laughs> งอ ชุดสวยมาก
ชุดนี้สวยมาก
อยากถ่าย Hiya ท่านผู้ชม ดูชุดนี้น้ำชอบมากสวยมาก แต่เขาสูงนะหุ่นเขาสูงมากบ่รู้ว่าน้ำจะใส่ได้บ่ แต่มันสวยน้ำชอบแบบ detail มันสวยมาก detail สวย สวยมากแม่ นี่คือชุด โอ้ตื่นเต้นมาก อู้นี่ไงชุดนี้สวยมาก ดูชุดนี้ สวยมาก ชุดเดียวกันนะ ชุดนี้ก็สวยนะ นี่
สวยนะหญิง
ชุดนี้สวยไหม ชุดหนูจะลองชุดนี้เพราะว่ามันชุดเดียวกันกับหุ่น
เพราะว่าแผ่นหลัง
โอ้ยมันสวยมาก
สวยจริง เออ
นี่ดูแผ่นหลัง
เชียร์ชุดนี้เลย โอ้ my god
อุ้ยมีตกแต่งข้างหน้า
ถ่ายจากข้างบนลงมานะ สวยอ่ะ
หนูจะลองชุดนั้นแหละ ชุดนี้ก็สวย
First favorite this one.
Yeah.
นั่นวันยาอันนี้ก็สวยนี่นี่
ไม่เห็นเลยอะ
อันนี้ก็สวยหนูไม่ค่อยชอบสีอันเนี้ย
อันนี้นี่นี่ เออ นี่นี่นี่ อันนี้อ่ะน้องน้ำเนี่ย
ไหน
นี่ที่น้องบีจับเนี่ย
อันไหน
อันนี้ก็สวยนะหนู
พี่ชอบอันนี้
ไหนดูด้วยหนูดู
ข้างหลังมันก็เหมือนกันนะ ข้างหลังมันจะคล้ายกัน
จับแล้วยกออกมาให้ตากล้องดูหน่อยเพราะว่ามันขาวมาสะท้อนแล้วมันไม่เห็นลวดลายอะไรเลย
โอ้ มัน sparkling
เอาออกโอ้ยสวยอ่ะแวบบับวิบบับอะเป็นเงาเลยอ่ะ
สวยอยู่นะเนี่ย
ใช่สวยมาก
สวยสวยนะชุดนี้สวย
แต่อันเนี้ยมัน classy
ใช่ หนูชอบอันนี้ แล้วก็พลิกอันนี้เนาะหนูไม่ชอบบานๆ หนูชอบแบบนี้
The mannequin just there. Did you like that one?
I like that one, but my friend say it's not wow.
Okay, that's okay.
Yeah.
So let's take these to start with.
Okay.
What do you think to these?
I don't like the color of the
You don't like the blush undertone?
I like it all. Yeah.
Okay.
You can take it try on as well if you maybe because you love it, you like try on, maybe it's okay, maybe suit, just try on if you
Yeah, I try this on as well.
try on, try on.
Yeah.
And then what do you think to this one?
She don't like the She don't like that
I don't like the arm, also
brown and the color inside.
the color inside.
The colour inside.
Yeah.
She quite tan.
That's fine, no problem. So this one.
Yeah, please.
Yes, please.
Okay, all right.
Yeah.
So come and take a seat, ladies. Well, you're very welcome to carry on looking around, but I'll go pop these down and as soon as someone's free, they'll take you through.
Okay. Thank you.
แล้วเราจะนั่งรอตรงไหน เรานั่งรอตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเขาจะพาเราเข้าไป
ฮะ
ร้านใหญ่มากแล้วชุดเยอะมาก
สวยมาก
No.
แต่เสียอย่างเดียวนะน้ำเนาะ
This should
น้ำเสียอย่างเดียวนะเราตัวสั้น
ว่า <laughs> ตัวสั่น
This one. น้องน้ำดูสวย
สวยมาก
สวย
พี่ใจ
90 ปอนด์
ว้าว
ก็โอเคอยู่นะราคา
โอเคอยู่นะ
มันไม่มี อุ้ยสีนี้ก็สวยนะ สีพิงค์แต่ไอรินเขาสั่งชุดแล้วไงเขาตัวเล็ก
ใช่ ใช่ไหม นี่สวยมาก อันนี้พี่ใส่ได้
พี่ใส่ได้หนูน่ะหลุดหมดเลย ไม่มีเต้าให้เกาะ
ธีมของน้ำจะเป็นธีมสีขาวกับสีชมพู
Wow. Oh,
สวยมากเลยนะ
just so pretty.
โอ้สวยอะนะ
Wow. แม่ดูข้างหน้า Oh, I'm gonna cry.
หันหน้ามาดูดิ นะ
Can look in.
สวย
Oh, so beautiful.
สวยชุดนี้สวย
Oh, I love this one. Okay.
Wow, it's gonna go.
See?
Do you want to spin around, lovely, and we can show them the front? อ่ะโมไปแล้วโอ้ย
สวยมากสวยมาก
หลบหนูก่อนเองหนูไม่ได้ไปใกล้ๆไปใกล้ๆแล้วซูมแบบว่าแบบโอ้
ถ่ายทำเป็นภาพ
สวย
ฉันพาลงไปข้างหลัง
สวยมาก
สวยมาก มันเห็นหมดแล้วไม่ต้องถ่ายทะลุก็ได้
สวย
สวยนะ
It's okay, nice, beautiful, yes.
Wow.
ไอ้น้ำหุ่นมันดีมากแล้วมันใส่ชุดไหนมันสวยหมดเลย
It's nice, but I prefer the first one.
Yeah, I do.
Yeah.
อันนี้ก็สวยน้องน้ำที่น้องน้ำชอบใช่ไหม
Simple.
ชอบชุดแรก
แต่ว่าชุดแรกสวยกว่า
แต่นี่ก็สวยนะ
ใช่
อันนี้ก็สวย
แต่ตรงปลายไอ้นั่นมันก้นมันกระดกนิดนึงเห็นไหม
ก้นมันกระดกใช่
ใช่
อยู่ตรงนั้น
ใช่
มันเป็นซิปอะ
อืม
ซิปอะ
ซิปมันกระดกไอ้น้
ใช่
What is that? What in there? Because
Yeah, it's where the end of the
Yeah.
All right.
It's beautiful, but it's not like wow.
Yeah, that's what we said. It's not got the wow factor.
Yeah.
First one is wow.
Yes.
สวยน้
When you adding everything, it's look
Go away and have a think about it. And obviously if I lose a dress, I lose a dress.
So beautiful.
สวยมากเลย
Yeah.
Which one do you think? I think okay, nice, yeah.
Really nice. Beautiful too, but
Beautiful too. But you have wow to the first one is
yeah.
Wow.
She got body for it, isn't she?
Exactly, yeah. I mean, all the ones we've selected will look beautiful because they're all the same shape. So that is the right shape for now.
Yeah.
อันนี้ก็ดูแบบ
สวยน้
สวยแต่มันไม่แบบ
มันไม่ว้าว
มัน
Mommy said no.
มันมีเส้น
เนี่ย
Mommy said the first one.
I vote the first one as well.
Yeah.
First one. นี่ก็โอเค simple.
Jessie, but we still do prefer the <laughs> first one. So here we go, still a beautiful gown.
Oh
Wow.
But still like on the first one.
Wow. Yeah.
Still like first one. This is okay, nice as well.
สวยหมดเลยน้ำสวยหมดเลย
It's beautiful, but first one.
You First one better.
First one is better นะ
Yeah.
Yeah.
ชุดแรกสวยกว่า
This one I think the back is too busy, yeah, too crowded.
Yeah.
I think too busy, too pattern, too busy.
Yeah, it's got quite a lot of detail.
Yeah.
Isn't it? Yeah.
I think the first one.
But I think they've got a lot effort to put everything in, but
Yeah.
I do ข้างหน้าดิ
The first one I don't need to think about.
Yeah.
Yeah.
ชุดแรกสวยมาก
นี่ข้างหลังน้องน้ำที่ว่ามันเยอะไป
มัน
อืม
ใช่ มันปิดเยอะเกินอะ
Too much detail.
Yeah, too sparkle for me.
Yeah.
นั่นแหละ
มันเยอะ
ตรงที่ตอนดูในแขวนอยู่สวยเนอะ
ใช่
ใช่
ชุดแรกสวยมาก
อืม ชุดแรกดีกว่าพี่ว่า
ชุดแรกสวยกว่า
First one is better.
อืม
Look gorgeous.
ชุดไหนดีคะทุกคน
ชุดแรก
ชุดแรกค่ะ
การันตีสามคน ค่ะ
First one please.
I agree.
Yeah.
โอเคค่ะ ท่านผู้ชมวันนี้ก็เรียกน้ำตา
ไปแล้วรอบนึง
ไปแล้วรอบนึงเนาะแต่ได้ชุดที่น้ำชอบมากเนาะเป็นชุดที่ใส่แล้วรู้สึก
ว้าว มันคือเฮ็ดมาให้น้อง
แมน
โดยเฉพาะ
คือตัดไว้เฮาให้น้ำเลยจังสินะ
แมน
นั่นแหละโอเค จะเป็นชุดไหนก็ติดตามนะจ๊ะท่านผู้ชม
ไปเบิ่ง
ถ้าชอบกะฝากกดไลค์กดติดตามให้น้ำด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๊ะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย